สถานที่ท่องเที่ยวของภาคใต้ก็มีหลากหลายแห่งอาทิเช่น เกาะพีพี เกาะสมุย เกาะเสม็ด เกาะมุก ทะเลแหวก และอีกมากมาย แต่จะยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวของภาคใต้มาเพียง 4 สถานที่ท่องเที่ยวก็คือ เกาะสิมิลัน ทะเลแหวก เกาะเสม็ด และเกาะมุก เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของภาคใต้ในตอนนี้ สิมิลัน คำนี้ในภาษายาวีแปลว่าเก้า หมู่เกาะสิมิลันจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมู่เกาะเก้า เพราะประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่เก้าเกาะ เรียงตัวตามแนวเหนือใต้กลางทะเลอันดามัน เป็นหมู่เกาะที่ได้รับการยกย่องถึงความเป็นเลิศในความสวยงามของปะการังแห่งหนึ่งของโลก ได้รับการยอมรับว่าเป็นหมู่เกาะที่มีความสวยงามทั้งบนบกและใต้น้ำ จากภูมิทัศน์ที่งดงามของภูเขาหิน ที่ปกคลุมด้วยเมฆไม้เขียวขจี หาดทรายขาวมีทรายละเอียด น้ำทะเลสีฟ้าใส มองผ่านผิวน้ำเห็นแนวปะการังน้ำตื้นอันสวยงาม ลึกลงใต้ผืนน้ำคือโลกใต้ทะเล ที่งดงามสร้างความประทับใจแก่นักดำน้ำด้วยหมู่ปะการังหลากหลายสีหลายชนิด ทั้งปะการังเขากวาง ปะการังดอกเห็ด และดอกไม้ทะเล เป็นที่อาศัยของฝูงปลาน้อยใหญ่มากมาย ตั้งแต่ปลาการ์ตูน ปลาสลิด ปลาไหลทะเล ปลาฉาก ปลาฉลาม ไปจนถึงกระเบนราหูและเต่าทะเล จากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติประกอบกับความใสของน้ำทะเล ทำให้มีทัศนวิสัยในการดำน้ำลึกที่ดีมาก โลกใต้ทะเลแห่งนี้จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนและมาอีกครั้งด้วยหมู่เกาะสิมิลัน ทะเลแหวก เป็นเกาะสามเกาะที่เด่นที่สุด เกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำลดลงต่ำสุด ในแต่ละวันเหมือนทะเลแหวกออกจากกัน จนกลายเป็นหาดทรายขาว โดยเชื่อมกันทั้งสามเกาะอย่างน่าอัศจรรย์ โดยจะเกิดเฉพาะในวันก่อนและหลังขึ้น15 ค่ำราว 5 วัน ช่วงฤดูการท่องเที่ยวคือช่วงเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี ด้วยหาดทรายที่ขาวสะอาด ความสวยงามของทั้งสามเกาะนี้นับเป็นอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้ที่เกาะไก่และเกาะทับ เป็นจุดดำน้ำตื้นที่น่าชม โดยเฉพาะเกาะไก่เป็นจุดดำน้ำที่อยู่บริเวณทิศตะวันตก และที่เกาะทับมีแนวปะการังที่สวยงามอยู่บริเวณทิศตะวันออก เกาะเสม็ด เป็นเกาะในตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง หมู่เกาะเสม็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระยอง ที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยและชาวต่างชาติ เกาะเสม็ดมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม เชื่อกันว่าคือเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ อาจเป็นเพราะที่เกาะเสม็ดนี้มีหาดทรายขาวละเอียดอยู่ทั่วไป เหตุที่ชื่อว่าเกาะเสม็ดก็เพราะมีต้นเสม็ดขาวและเสม็ดแดงขึ้นอยู่มาก ชาวบ้านนำมาเป็นไต้เพื่อจุดไฟ สภาพของเกาะเป็นสันเขาเป็นแกนยาวจากตัวเกาะ ฝั่งตะวันตกของเกาะเป็นหน้าผาสูงชันและลาดชัน ลงสู่ฝั่งตะวันออกที่มีหาดทรายเว้าแหว่ง มีภูเขาสลับซับซ้อนกันอยู่ 2-3 ลูก มีที่ราบและอยู่ริมฝั่งชายหาด บริเวณปลายแหลมด้านใต้มีเกาะเล็กๆอยู่ใกล้ๆ 3 เกาะคือ เกาะจันทร์ เกาะสันฉลาม และเกาะหินขาว ซึ่งเป็นหินล้วนไม่มีต้นไม้ เป็นที่อาศัยและวางไข่ของนกนางนวล เกาะมุกและถ้ำมรกต นับเป็นจุดเด่นที่สุดในทะเลตรัง ลักษณะของเกาะทางทิศตะวันตกส่วนใหญ่เป็นโขดหินหน้าผาหินสูงชัน หันหน้าออกสู่ทะเล ทางฝั่งตะวันออกเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมง ที่ยังคงวิถีชีวิตของชาวเกาะไว้อย่างดี เราสามารถเดินเที่ยวรอบเกาะได้ และไม่ห่างจากเกาะมุกมีถ้ำมรกตหรือถ้ำทะเล ซึ่งมีความสวยงามอย่างมาก จากปากทางเข้าถ้ำเป็นโพรงเล็กๆ สูงพ้นระดับพอเรือลอดได้ หรือต้องว่ายน้ำเข้าไป ถ้าหากน้ำมาก ระยะทาง 80 เมตร บริเวณปากทางเข้าถ้ำ แสงภายนอกจะสะท้อนกับน้ำภายใน ทำให้เห็นน้ำเป็นสีเขียวมรกตดูแปลกและมหัศจรรย์ในความสวยงามที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างขึ้น เมื่อพ้นปากถ้ำออกมาอีกด้านหนึ่ง จะเห็นหาดทรายขาวละเอียดล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน
ฉันยังกลัวเธอจะเปลี่ยน ทำได้แค่เขียนในใจเท่านั้น